พระคาถาเงินล้าน พระคาถาบทนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ท่านได้แนะนำให้ญาติโยมนำไปสวดแก้จน จะสวดเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังของแต่ละคน สวดสามจบ เก้าจบ สามสิบจบ ร้อยแปดจบ หรือจะสวดเท่าอายุก็ได้ เอาที่สะดวก สวดทั้งวันได้ยิ่งดี สวดแบบมีสติใจสบายสบาย ไม่ฟุ้งซ่าน เป็นสมาธิ จะเห็นผลได้เร็ว วิธีสวดให้ตั้งนะโมก่อนสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ